ค่ะ
สวัสดีค่ะให้ขวัญสวัสดีกันแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
เราอยู่ที่ไหนคะ
วัดเกาะเกลิด
เกาะเปรตนะคะ อ่ะเรามาดูม้ากันนะคะ ที่นี่มีม้าด้วย
ถ่ายไหม
หูดูสิม้าแคะน่ารักมากเลย
แพงเหยียบ พ่อเอาน้องมา
เด็กๆชอบไหมอ่ะพ่ออุ้ม
เอาไปให้ม้าสิไปไปไป
หมามันจะดีดไหม
พ่ออุ้ม
ไม่ดีดหรอกเขาบอกไม่ดีดก็คือไม่ดีด
ระวังหมาแม่กลัวระวังหมาเอายกมาสิถาดนั้นของเราเขายกมา โอเคอ่ะเด็กๆให้เด็ก ๆเอาให้ โอ้โหดูตัวนี้ก็หิวตัวนี้ก็หิว กินไหมคะ กินไหมโอ้กิน
เฮ้ย
โอ้คุณแม่จ๋าดูชี้คุณแม่จ๋าดูอยู่
แม่ทำไมมันโยกหัว
คันเขาคัน
อ๋อเขาขอค่ะ
เอาเขาขอเหรออุ้ยน่ารักจังเลย อ๋อดูชีฉันหิวฉันหิว
แบมือค่ะเนี่ยแบมือแบบเนี้ยนี่แบมือแบบนี้เนี่ย
อ่ะ แบมือแบมือ นี่ดูคุณป้าทำ แบ
เนี่ยแบมือแบบเนี้ย
แบแบ
เขาไม่งับหรอกค่ะ
อ่ะดูมือขอดูมือขอ
เช็ค
อ่ะลองให้ตัวน้อยบ้างสิโอ้ตัวน้อยฉี่แตกแพงไปดูตัวน้อยฉี่ เหมือนแพงขวัญเลยตัวนี้ โอ้โห เธอปวดฉี่ใช่ไหม เธอปวดฉี่ใช่ไหม อันนี้นี่แพงเอามาให้ตัวนี้บ้างสิ ตัวนี้ชี้อ่ะโอเคจิ๋วเอาให้
แพงใช้อย่างประหยัดนะ
อู้ดูตัวนี้วิ่งเดินตามอีกแล้วเพชร โหตัวอ้วนกว่าเขาเลยเจ้านี่ใช่ไหม
แม่มาขโมยมาจากแผงเลยอ่ะ
ใจดีขี้เล่นเหรอคะ นี่ลองให้น้องนั่งหลังถ่ายรูปได้ไหม
แม่
เพชร
แม่
คะ เออพี่มินนี่ชอบไหมลูก
แม่หนูวางไว้อย่างนี้ใช่ไหมเขาขโมยจากแผงเลยอ่ะ
คะ หรอเออดูดิตรงนี้อยู่เกาะเปิดนะคะนี่เป็นส่วนของวัดเกาะเปิดเรากำลังจะขึ้นไปบนซันชาย อันนี้ก็จะติดน้ำทะเลเลยค่ะทุกคนเป็นเกาะสวยมากสวยมากนะคะ นี่ที่เรามองเห็นอยู่เป็นทะเลเป็นหน้าผาเป็นภูเขานะคะ นี่ก็มีม้าของทางวัดค่ะ ทุกคนก็แวะมาให้อาหารได้ ดูสิม้าแค่น่ารักมาก สวัสดี ตัวนี้ชื่อเพชร โอ้ตัวนี้สีน้ำตาลสวยจังเลยเนี่ยตัวนี้สวยจังเลยเนี่ย ขออะไรคะขอ คุณพ่ออุ้มหน่อยขอข้าวโพดขอข้าวโพด ขอข้าวโพดหน่อย โอ้โห
ดูม้าอย่าเข้าข้างหลังมันอย่างเดียว
โอ้เขาจะหลงถีบเนาะเตะเนาะ
กินตะกร้าเข้าไปแล้ว
เขาจะเตะค่ะ
น้องกลัวเปล่า
อ่ะให้เขาแล้วโอ้ย ไม่กล้าเหรอคะกล้ากล้ากลัวกลัวเหรอคะชอบใจใช่ไหม ทีนี้เราจะขึ้นไปต่อกันเนาะ หรือเราจะอยู่ตรงนี้กันก่อนแป๊บหนึ่ง
หนูไปให้ม้าลูกนี่นี่นี่
นี่คุณป้าให้อีกแล้วค่ะขอบคุณค่ะก่อนน้องเพลง ขอสวัสดีค่ะ
โอ๊ย
ไปให้เพชรเรียกเขาว่าเพชรเขาชื่อเพชรลูกตัวนี้
เพชร
น้องเพชรเพชรเรียกเพชรเพชรบอกเพชรอยากกินละ เมื่อไหร่จะให้จะถึงเพชรสักที ให้เพชรให้เพชรโอ้โห
เอาวางก็ได้หนูวาง
วางวางวางโอเค โอเคเห็นไหมเพชรกินแล้วเพช
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
รต้องใช้จมูกเขี่ยอีกที เย้ เย้เย้เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย โอ้ดูพี่มินทำพี่มินกำลังให้ไปไหนคะมานี่มานี่ค่ะ
แม่
มานี่ค่ะมานี่ค่ะ
จะไปตัวมุ้ย
มานี่โอ้จะไปนั่งชิงช้าเหรอคะ โอ้โหไปนั่งชิงช้าโอเคระวังตกเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นหลักกิโลของซันชาย คาเฟ่นะคะทุกคน ป้าไปนั่งชิงช้าดูสิโอ้โหชิงช้าชิงช้า น้องอยากจะนั่งชิงช้านะคะ โอ้ดูให้คุณพ่อมาอยู่ด้วย ให้คุณพ่อนั่งด้วยให้คุณพ่อนั่งด้วย โอ้โหเรียกคุณพ่อหน่อยแล้ว โอ้ว้าวว้าว น้องแพงชอบไหมคะ ชอบค่ะ ชอบค่ะ นั่นไงคุณพ่ออยู่ตรงนี้คุณพ่อคอยดูน้องแพงตกเขานะคะ น้องแพงเนี่ยมีรถม้าด้วยเห็นไหมมีรถม้าด้วย พี่มินพี่มินคะ พี่มินขึ้นรถม้าค่ะ พี่มินนั่งรถม้า โอเค พี่มินขึ้นรถม้าไปเลย
การมาเกี่ยวด้วย
ฮะ
การมาเกี่ยวด้วย
เหรอเออดีจังเลย จะขึ้นไปนั่งกับพี่กายขึ้นไปนั่งกับพี่จ๋าเร็ว ขึ้นไปนั่งกับพี่จ๋าระวังตกนะ ระวังตกนะค่อยๆนะดูน้องด้วยนะ โอเคนะอ่ะ bye bye คุณแม่หน่อย bye bye คุณแม่หน่อยคุณพ่อเอาโทรศัพท์คุณพ่อมาถ่ายรูปลูกให้หน่อยมาแล้ว คุณพ่อแล้วๆคุณพ่อก่อนเดี๋ยวลูกร้อนแล้วๆ เอาโทรศัพท์มาเอาคุณพ่อมาเดี๋ยวถ่ายรูปแม่จะถ่ายรูปให้ลูก อันนี้แม่จะอัดคลิปลง YouTube ให้ อันนี้แม่จะถ่ายไม่ได้แม่ต้องใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายเนาะ อ่ะ1 2 3 1 2 3นะให้คุณพ่อถ่ายให้ดีกว่า อ่ะถ่ายให้หน่อยลูกสาวสองคน โอ้ดูที่กำลังร้อนน่าดูเลยข้างหลังเป็น background ข้างหลังเป็นอะไรคะ ทะเลทะเล คือแบบว่าคือมาทีไรก็ประทับใจนะทุกคนจะมีภูเขามีน้ำทะเลอ่ะ คือมองเห็นหมดอันนี้เขากำลังสร้างร้านกาแฟใหม่เนาะ อันนี้คืออนุสรณ์สถาน ยวนอพยพอีก150 กิโลคุณ ไหนมีอะไรคะพาคุณแม่จ๋าไปไหน อุ๊ยพี่เมนมาดูอะไรนี่ มีวัวจริงๆด้วยค่ะพี่เมน มีวัวจริงๆนั่นค่ะ
ไหน โว้
วัวนมฮัลโหล
วัวเห็นกันไหม
นี่ไงพ่อนี่ไงสะพาน
แม่ระวัง
นี่ไงคาเฟ่ตรงนี้เขามีสะพานนี่ด้วยอ่ะ
สะพานอะไรอ่ะ
นี่ไงเดินขึ้นไปบนคาเฟ่เขาอ่ะเห็นไหม
โดดขึ้นไปเงี้ยนะ
นี่เดินอ่ะ
โอ้
โอ้ดูสิมีทะเลมีวัวนม โอ้นี่ไงเขามีสะพานเดินขึ้นไปเห็นไหมนี่
ใช่
มีสะพานเดินขึ้นไปด้วยดีจังเลย bye bye วัวนมไปเราเดินขึ้นไปกันต่อดีกว่าไป bye bye วัว bye bye ม้า bye bye ม้ายัง
โอ้
bye bye ม้าหรือยัง
โห
ไป เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปว่าเราจะเดิน
ไป ขึ้นไปคาเฟ่ตรงนู้น
ขึ้นไปบนคาเฟ่กัน เราไปดูกันนะคะ ว่าทางเดินขึ้นไปคาเฟ่จะสูงชันขนาดไหน แทม
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ตรงมอกันละ
นี่คือทางเดินที่จะขึ้นไปบน
คาเฟ่สกายวิว
คาเฟ่ เอ๊ะทำไมมันเป็น ไม่ค่อยชัด
นี่ร้านกาแฟสกายวิวอยู่ตรงนี้
อ้าว มันเป็นไม่ค่อยชัดอะทำไมเป็นอย่างนี้
ลงไปกัน
อะ ทางขึ้นก็จะสูงชันสักนิดนึง
ใช่
ดูซิเมื่อกี้เราอัดไม่ทันเนาะน้องแพง
ล้ม
ล้มคุบกบเลย
แบบ ฟาดเอฟเลยอ่ะ
เนี่ยสูงมากเลยนะทุกคนชันๆหน่อย
คนอ้วนไม่ถูกใจสิ่งนี้
เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
แม่ลองกดตรงนี้มันอาจจะ
ไม่โฟกัสล่ะ อ๋อต้องกดจริงด้วย โอ้โห โอ้โห
นี่ขึ้นมาตกลมแล้วเนี่ย
โอเคไหมทุกคนโอเคไหมโอ้ my god มาดูตัดลากแม่ไปด้วย มินนี่ มาดึงแขนแม่ไปดิ
หนูทำหน้าเลยนะ ไอ้ฝรั่งมองแบบ
โอ้ยรอแม่ก่อนค่ะลูก แพงขวานอย่าเพิ่งไปคนเดียวเดี๋ยวตกผา โอ้ย ให้ตายเถอะทุกคน เอาแล้วนะเราจะถึงแล้วนะอีกนิดเดียวทุกคนเราก็จะได้เห็นวิวบรรยากาศ บนภูเขาเนี่ยสวยๆมองไปก็จะเป็นน้ำทะเลเนาะ เอาเป็นว่า กระดูกไปหมดแล้ว
ตอนนั้นน้องมาถึงน้องตาดา
ค่ะ
ฝรั่งตาดา พูดตามน้อง
สกายวิวทีนี้เราจะได้ถ่ายรูปบนบันไดนี้สักที
เรือทุกคนเห็นรู้ไหม
ฮะ
ดำๆตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะทะเลทะเล
เหมือนเรือเลยนะ
พี่มินนี่ชอบไหมน้องแพงชอบไหม
ลมสบายดีเนาะ
จ๋า
ถ้ามาตอนลมเย็นสบายก็จะโอเค
ค่ะคุณแม่ได้แล้ว เดี๋ยวไหนคุณแม่จะให้ทุกคนดูก่อน ทุกคนได้ดูวิว สวยสวย ลมพัดเย็นเย็น โอ้โหเหมือนในฉากหนังเลยทุกคน
ใช่ แม่ทำไมมันเป็นแบ่งโซนอย่างนั้นอ่ะสีน้ำทะเลอ่ะหรือว่ามันเป็นแดด
ฮะ โอ้เดี๋ยวมันจะ
โอเค
ดูสิทุกคนดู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 
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนคาเฟ่กันละ
ไป พี่มินนี่พาเดินขึ้นไปเลยค่ะ
มีผี
ฮะ
เนี่ย
รูผีอุ้ยตาย
ในรู้ความรู้ใหม่
นะทุกคน อ่ะพี่มินเดี๋ยวแม่ว่าจะปิดคลิปตอนนี้ก่อนเพราะว่ามันจะเกิน 10 นาทีละ
เดี๋ยวเราอยู่บนคาเฟ่ก็ถ่ายอีกทีนึงเนาะ
โอเคบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย